สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะหนิงเองมีผลิตภัณฑ์ที่อยากจะมาคุยให้เพื่อนๆฟังแล้วก็ทำความรู้จักกันนะคะ ซึ่งชิ้นนี้เขาเพิ่งเปิดตัวมาไม่นานค่ะ แล้วหนิงเองได้มีโอกาสทดลองใช้ รู้สึกว่าประทับใจนะคะ แอบมองมาได้สักระยะหนึ่งแล้วก็เลยตัดสินใจซื้อมาใช้เองนะคะ นั่นก็คือ Miss Kangsen Body Lotion ค่ะ Miss Kangsen Body Lotion นะคะ เนื้อโลชั่นเขาจะค่อนข้างหนา แต่ว่าเวลาทาไปแล้วเนี่ยมันซึมสู่ผิวได้ค่อนข้างดี ดังนั้นเวลาใช้เนี่ยไม่ต้องใช้เยอะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมันมีกลิ่นหอมมากนะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆของเขาเนี่ยมันมันติดทนที่ผิวเราเนี่ยตลอดทั้งวันเลย อยากให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้กัน เดี๋ยววันนี้จะรีวิวนะคะ ให้เพื่อนๆดูว่าใช้แล้วมันหอมขนาดไหน นี่เองค่ะ หนิงก็ใช้ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้เยอะอะไรนะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆ แล้วก็ที่สำคัญคือมันซึมเข้าสู่ผิวของเราได้ค่อนข้างเร็วนะคะ แล้วก็คงความชุ่มชื้นของผิวไว้ด้วยนะคะ ผิวรู้สึกว่านุ่มเนาะ ผิวนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็เบาผิวนะคะ ไม่เหนอะหนะเลย ที่สำคัญคือกลิ่นหอมอ่อนๆ ติดทนตลอดทั้งวัน ทำให้รู้สึกว่าดีกว่าเราไปฉีดน้ำหอม <laughs> นะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีลูกน้อยแล้วเราก็ไม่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 สะดวกที่จะฉีดน้ำหอม แล้วก็ไม่เหมาะที่จะใช้เครื่องประทินผิวอะไรนะคะ ก็เลยเลือกที่จะใช้โลชั่นที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆแบบนี้แทน เพราะว่าจะได้ดูแลผิวไปด้วย พร้อมกับว่าตัวเองเนี่ยก็จะได้กลิ่นหอมอ่อนๆจากโลชั่น เพื่อที่จะทำให้เราเองเนี่ยรู้สึกสดชื่นตลอดทั้งวันด้วยนะคะ ก็ถ้าใครนะคะสนใจในเรื่องของโลชั่นเนี่ยหนิงก็ขอแนะนำ Miss Kangsen Body Lotion ขวดนี้ไว้ทดลองไว้ไว้ให้ทดลองใช้นะคะ ก็คือลองไปหาซื้อกันได้นะที่คังเซ็นนะคะ ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ หรือใครที่สนใจก็ติดต่อมาที่หนิงได้นะคะสำหรับขวดนี้นะคะ ถามว่าใช้ได้นานไหมหนิงคิดว่าน่าก็อาจจะเป็นเดือนกว่าๆสองเดือนได้นะคะ เพราะว่าเราใช้แค่นิดเดียว ส่วนราคานั้นนะคะ ก็ inbox เข้ามาถามกันได้ค่ะ บอกไว้เลยว่าคุ้มค่านะคะ แล้วก็ดีกว่าเราไปซื้อน้ำหอมขวดหนึ่ง สามสี่พันมาใช้นะคะ ซื้อขวดนี้ขวดเดียวจบนะคะ กลิ่นหอมตลอดทั้งวันเลย ทำให้เราได้ดูแลผิวไปในตัวด้วย แล้วก็ได้ได้ความสุขในการที่มีกลิ่นหอมติดกายอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ขอฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ